คุณผู้ชมคะความสัมพันธ์ของไทยกับมาเลเซียดูจะแนบแน่นมากขึ้นนะคะนายกเพิ่งจะไปหารือกับนายกรัฐมนตรีเมื่อเดือนตุลาคมและเมื่อวานนี้ก็เป็นอีกครั้งที่ได้พบปะพูดคุยกันส่งเสริมในเรื่องของความร่วมมือด้านเศรษฐกิจระหว่างกันนักท่องเที่ยวมาเลเซียเนี่ยเข้ามาไทยตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งของตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะแต่ขณะเดียวกันการดูแลในพื้นที่ที่ติดกันด้านชายแดนทั้งในเรื่องของการค้าชายแดนทั้งในเรื่องของการข้ามพรมแดนไปมาระหว่างกันก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ได้รับความสนใจโดยเฉพาะด่านสะเดาแห่งใหม่แต่ก็มีความกังวลจากชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เช่นกันติดตามจากคุณภัสราจิกคำค่ะ
For the Thai side, the
นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีไทยและดาโตเซรีอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย ร่วมกันสำรวจถนนจุดเชื่อมต่อระหว่างด่านพรมแดนสะเดาแห่งใหม่จังหวัดสงขลา ซึ่งติดกับด่านบูกิตกายูยีตัมรัฐเคดาประเทศมาเลเซียเพื่อรองรับการขยายตัวด้านเศรษฐกิจ ขณะนี้การก่อสร้างตัวอาคารและเส้นทางโดยรอบแล้วเสร็จแล้วแต่ไม่มีจุดเชื่อมต่อจึงทำให้ด่านพรมแดนสะเดาแห่งเดิมเกิดปัญหาจราจรติดขัด โดยเฉพาะช่วงเทศกาลวันหยุดยาวและวันหยุดสุดสัปดาห์ ทั้งรถบรรทุกขนส่งและนักท่องเที่ยว วันนี้ทั้งสองฝ่ายตกลงร่วมกันว่าจะก่อสร้างถนนเชื่อมต่อกันเพื่อพัฒนาการค้าชายแดน
เป็นข้อสิ้นสุดแล้วว่าเราใช้ตรงนี้แหละ ตรง Boundary Pillar 23/9 ถึง 23/10 เนี่ยเป็นจุดที่จะเชื่อมต่อระหว่าง 2 ประเทศครับ
ทางนู้นก็คือจะต้องดำเนินการหรือว่าจะได้เริ่ม
เขา ก็ต้องสร้างเหมือนเราสร้างครับเขาก็ต้องสร้างถนนมาเชื่อมกับเราตรงนี้เขาก็สร้างจากด่านเขามาถึงตรงนี้เราก็สร้างจากด่านเรามาเชื่อมกันตรงนี้ครับ
แม้จะได้ข้อสรุปว่าจะมีการดำเนินการสร้างถนนเชื่อมต่อร่วมกันแต่ชาวบ้านในพื้นที่ยังคงกังวลการเปิดใช้ด่านสะเดาแห่งใหม่อาจจะทำให้การค้าและชุมชนต้องซบเซาลงจึงมีการรวมตัวเรียกร้องให้เปิดใช้ด่านปัจจุบันสำหรับรองรับนักท่องเที่ยว ขณะที่ภาคเอกชนในพื้นที่สะท้อนว่าที่ผ่านมาการตัดสินใจเลือกจุดเชื่อมต่อกับมาเลเซียพวกเขานั้นไม่เคยมีส่วนร่วม
อย่างที่ผ่านมาเนี่ยเวลาไปเจรจากับทางมาเลเซียเนี่ย เราไม่มีส่วนร่วมในการรับทราบข้อมูล หรือไม่มีส่วนร่วมในการเสนอข้อคิดเห็นว่าเส้นทางแบบนี้เนี่ยเราจะได้รับผลกระทบไหมหรือมันจะเกิดผลกระทบกับเราอย่างไรถ้าเกิดมันออกมารูปแบบที่ ไทยไปเจรจากับมาเลเซียนะครับตรงนี้ผมคิดว่าการที่จะให้พวกเราเข้าไปมีส่วนร่วมเนี่ยมันมีส่วนสำคัญมาก
ให้เป็นทางเลือกของคนที่เดินทางเข้ามาแบบนี้ค่ะเราจะรับได้ไหมคะ
รับไม่ได้ผมไม่เชื่อ เพราะก็หลอกมาตลอดเขาบอกว่าเนี่ยมีปั๊บเข้ามามีวงเวียนนะครับมี หมายความว่านักท่องเที่ยวจะมาด่านนี้ก็ได้จะไปด่านนู้นก็ได้ไม่มีทางต่อไปก็ อ้างเจ้าหน้าที่ไม่พอ อ้างความมั่นคง ปิดทีนี้ ให้ไปช่องเดียว ไอ้นี้ไม่เชื่อแล้ว
ข้อมูลจากประธานอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาระบุว่า ชาวมาเลเซียเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวหลักของจังหวัดสงขลา ปีนี้มีนักท่องเที่ยวผ่านด่านพรมแดนสะเดามากถึง 2 ล้านคน มีทั้งรูปแบบทัวร์และกลุ่มเล็กมากขึ้น
ที่รัฐบาลได้ประกาศยกเลิกตม.6 เป็นการชั่วคราว 6 เดือน ก็จะเป็นการแก้ปัญหาให้กับนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียที่เข้ามานะครับได้เข้ามาในพื้นที่จังหวัดสงขลาได้สะดวกมากยิ่งขึ้นครับผมอันนี้ก็เป็นกระบวนการที่ทางสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาเนี่ยพยายามผลักดันเรื่องการอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียครับผม
อันนี้คาดว่าจะเพิ่มขึ้นได้มากน้อยแค่ไหน
ก็คาดหวังตัวเลขว่าสิ้นปีนี้อย่างน้อยในจังหวัดสงขลาเนี่ยควรจะใกล้เคียงประมาณ 3 ล้านคนครับผม
นอกจากนี้ข้อเสนอของภาคเอกชนในพื้นที่ด่านพรมแดนสะเดา ซึ่งมีทั้งร้านอาหาร สถานบันเทิง และร้านค้า เรียกร้องให้รัฐอนุญาตให้เปิดสถานบันเทิงได้จนถึงตี 4 เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเช่นเดียวกับพื้นที่นำร่องอื่นๆ เพราะที่นี่มีนักท่องเที่ยวเฉพาะกลุ่มที่เดินทางมายังสถานบันเทิง การปิดสถานบันเทิงตามเวลาเที่ยงคืนทำให้ร้านอาหารและร้านต่างๆเสียโอกาส สำหรับรายได้ด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลา มีมูลค่ารวมกว่า 36,000 ล้านบาทต่อปี ซึ่งเฉพาะพื้นที่บ้านด่านนอกคิดเป็นร้อยละ 30-40 หรือกว่า 10,000 ล้านบาทต่อปี ภัสรา จิกคำ ThaiPBS รายงาน